สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR CHANNEL กันอีกแล้วนะครับล่าสุดนะครับมีวิดีโอที่หลุดออกมาแล้วว่าน้องลิซ่าของเรานั้น เดินทางไปถึง Kaohsiung taiwan กันแล้วจ้าตกลง Kaohsiung หรือ Kaohsiung ก็ไม่รู้นะ แต่ไม่เป็นไรนะจ๊ะเพราะแอดอ่านตาม YouTube Translator นะ ซึ่งตอนนี้นะครับที่นั่นเนี่ยกำลังฮึกโหมอึกกระทึกคึกโครมมากๆเพื่อนๆเพราะเขาเนี่ยโอ้โหออกข่าวทีวงทีวีกันไปแล้วนะครับซึ่งนักข่าวเนี่ยเขามีพูดหลุดออกมาด้วยว่า Where Lisa I love you นู่นนี่นั่นเฮ้ยได้เหรอ
Where Lisa? Lisa, I love you.
พูดออกทีวีไปแล้วหนึ่งนะครับ ซึ่งภาพประกอบที่แอดเอามาแล้วก็วิดีโอต่างๆเนี่ยเกิดจากความวุ่นวายที่เกิดจากรอบๆ stadium ที่คนมารอออกันเต็มตั้งแต่ตอนเที่ยงหรือก่อนหน้านั้นกันไปแล้วนะครับ รอแต่เช้าจะหลดเย็นกันเลยทีเดียวเพื่อนๆ ต้องบอกว่าบรรยากาศคึกคักมากๆ ไม่ว่าจะรถตู้คันไหนขับผ่านนะทุกคนก็จะคิดว่าลิซ่าลิซ่าซึ่งเสียงตะโกนนั้นดังมากๆนะจ๊ะอ่ะว่าแล้วเดี๋ยวปล่อยเพื่อนๆไปดูบรรยากาศกันก่อนบ้างก็แล้วกันนะจ๊ะ เห็นไหมว่าบรรยากาศรอบ stadium นั้นมีความโอ้โหคนแน่นมาแบบยืนรอถ่ายวิดีโอแล้วอะเพราะว่าประเทศอื่นๆเนี่ยโอ้โหขิงข่าตะไคร้ความแรงเนี่ยเขาจัดไว้หนักมากเพราะฉะนั้น Kaohsiung taiwan รอบนี้เนี่ยจะต้องแบบว่าเอ้ยเราก็จะต้องโชว์ศักยภาพนิดนึงว่าของเราก็คนแน่นเหมือนกันจ้าซึ่งเขาก็ทำให้เห็นแล้วว่าโอ้โหวิ่งตามถ่ายกันเต็มที่แล้วบางคนเนี่ยเขาก็ขับรถรอบเลยนะว่ารอบ stadium เลยดูแบบบรรยากาศที่เพื่อนๆได้เห็นกันไปต้องบอกว่าคึกคักต้อนรับสาวๆกันอย่างอบอุ่นมากๆทีเดียวนะเพื่อนๆนะแล้วก็จะมีคนเนี่ยเขามาแจกแบนเนอร์ลิซ่าสติ๊กเกอร์อะไรหลากหลายรูปแบบนะครับที่ stadium แล้วก็มีบรรยากาศคนต่อแถวรับกันเต็มไปหมดกันเลยนั่นเองนะจ๊ะเขาก็เรียกว่า taiwan โปรเจกต์นั่นเองนะซึ่งเขาแจกกันตั้งแต่ตอนเที่ยงวันนี้นะจ๊ะโอ้โหแจกกันยาวๆไปเลยนั่นเองนะครับแล้วต้องบอกว่ามีภาพออกมาขิงข่าตะไคร้กันเยอะมากๆเลยทีเดียวที่แอดขึ้นให้ดูในตอนนี้นะครับ แต่ว่าที่น่าสงสัยก็คือสาวๆของเรารวมถึงน้องลิซ่าเนี่ยไปถึงที่นั่นค่อนข้างจะนานแล้วนะครับจนเกิดการทรงการซ้อม sound check กันแล้วแต่ตอนเนี้ยวิดีโอหรือภาพอะไรก็ยังไม่มีปล่อยออกมานะตอนที่แอดทำคลิปนะแต่ไม่รู้ว่าหลังจากนี้มันมีปล่อยหรือเปล่านะจ๊ะเดี๋ยวเอามารวบรวมทีเดียวในตอนที่คอนเสิร์ตตอนนี้อีกทีกันเลยแล้วกันเนาะแต่ตอนนี้แอดให้ดูบรรยากาศตรงนี้กันก่อนที่คนเขาแอบถ่ายกันมานะนอก stadium นะครับว่าโอ้โหแฟนๆเนี่ยเขามาถ่ายคลิปลงช่อง BLACKPINK กันแล้วเป็นแบบบรรยากาศที่แบบ BLACKPINK Welcome to taiwan อะไรเงี้ยเป็นทีมงานของทางช่อง BLACKPINK Official นั่นแหละไปถ่ายให้มันแบบมี moment ตรงเนี้ยทุกคลิปนะที่เพื่อนๆจะเห็นว่าเขาตัดมาในวิดีโอโปรโมตตัวสั้นๆนั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูกันหน่อยจ้า Welcome to taiwan จ้า แล้วดูแบนเนอร์อะไรจะเต็มมือไปหมดเลยบองเบิงอะไรงี้นะแต่งตัวกันมาแบบดูไม่ออกกันแล้วจ้าว่าใครเป็นใครนะแต่คนเนี่ยแน่นยิ่งกว่ามดกันอีกนะจ้าเพื่อนๆนะ และแล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นระหว่างที่แอดอัดคลิปนั้นก็มีคนลงวิดีโอเหมือนฟ้ามาโปรดเพื่อนๆแต่ว่ามีแต่ภาพ144ภาพแตกรายงานนะแอดก็คัดเป็นภาพสวยๆแล้ววิดีโอจะชัดที่สุดมาให้เพื่อนๆได้ประมาณนี้นะจ๊ะชมกันไปกลางคลิปกันเลยก่อนจะไปข่าวต่อไปจ้า ประเด็นนี้เนี่ยว่าฮอตแล้วใช่ไหมเพื่อนๆ แต่มีสิ่งที่งงงวยและงวยงงมากๆ เพราะว่าแม่ Taylor Swift ของเราเนี่ยเขากำลังจัดคอนเสิร์ตของเขาเหมือนกันนะครับ ชื่อว่า Eras Tour นะ แล้วก็เขาเปิดเพลง Pink Venom ซึ่งเป็นช่วงก่อนที่แม่เทของเราจะขึ้นเวทีนั่นเอง เปิดเพลง Pink Venom ในงานจ้า ให้คนรอกันมีหลายวิดีโอที่แอดเอามาฝากกันด้วยนะ เดี๋ยวดูไปยาวๆจนจบคลิปกันไปเลยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยแอดก็มาฝากสั้นๆกันประมาณนี้ก่อนนะจ๊ะ ถ้ายังไงมีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมแอดจะมาอัปเดตกันอย่างแน่นอนแล้วนะจ๊ะมาตามไปพร้อมๆกันนะเพื่อนๆตื่นเต้นจริงๆตอนนี้ร้อนมากเลยจ้ะ